เนาะ
เพิ่นซื้อให้แล้วน้องน้องว่าได้สร้อยคอแล้วเพิ่นฝากเงินมาให้น้องไปซื้อเอง
อ๋อ
ตอนนี้ก็น้องได้ไปซื้อแล้ว
โดยโดยอันนี้คือเพิ่นให้แบบอ่าจริงแบบด้วยความจริงใจเนาะ
โดยแม่นแล้ว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงกะมาบุกบ้านอ่านู่นนาดีพี่น้องเอ้ย กะมาหาสาวแพงพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามีทางผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางกาฬสินธุ์ อ่าฝากเงินมาให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินจำนวน อ่าห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย โดยแต่ว่าเพิ่นสิอยู่บ้านเฮือนซ่านหรือบ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้กันพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับไปชมกันเด้อพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ อ่ามาอยู่เข้ามาเฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เถียงให้เถียงหน้าเนาะพอเชียงว่าสิ ออกไปพุ่นอยู่พอดีมาเจอเพิ่น เพิ่นกำลังมาแต่ให้แต่หน้าเนาะเพิ่นหอบลูกหอบเต้ามาเนี่ยพี่น้อง โอ้โหเด้อเดดแท้นี่ มามานั่งอยู่ห่มพี่เด้อ อืม อ่ะมานั่งอยู่ห่มพี่ก่อนเนาะ อ๋อ เลย อืมอืมอ่ะ อ่ะบัดนี้เนาะโอ้ยมาแต่ใส่เด้นี่
มาตินะ
โอ้อาสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
สบายดี
ดูอ่ะอ่ะสบายดีอืมล่ะสบายดีเป็นบ่
มานั่งนะ สบายดีดูสบายดี
หืม
ไอ้นี่
อืมยกยกมือนำด้วยด่าเด้อ
นี่นี่แม่
เออเก่งเก่งเก่งอ่ะมุกล่านี่เด้สาเป็นบ่นี่
นับรถนับรถเออ
เออ <laughs> เว้านำเด้อสบายดีเด้อ
สบายดีไปสิ
อ่าสบายดีอ้ายเด้อ
มาดูดู
อืม อ่ามาแต่ให้แต่หน้าเนาะ
โดย
อ๋อเดดแห้งอยู่เด้อนี่
ว่าแดด
อืมเลยเลยอันนั้นบ่คนกุ้มๆเพิ่นบ่อันเถียงเจ้าน่ะ
เออ
แม่นบ่
โดย
อืมฮึ
แดด
ไกลอยู่บ่ไกลปานใดเนาะจากเฮือนไปประมาณ กิโลครึ่ง เลยเลย อืมไปแต่เช้าเพิ่นบ่นี่ว่าจังไดเนาะ
โดยนั่นแหละไปที่เจ้า
อืมไปเฮ็ดหยังอยู่เนาะเถียงไร่เถียงนานี่
ไม่ออกไป แกงิ้วยังหากันแล้วมา
อืมแกะแต่งิ้วแท้นี่เนาะ
งี้ไปยังบ่หมดหมดมานี่แหละแล้วแล้วมานี่
บ่ เอานี่
ได้
อืมเป็นหยังลูกเจ้านี่ลูกด่านี่
ตกแต่เตียงมานี่
ฮะ
ตกแต่เตียง
อ้าว
อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่นตกแต่เตียง
บ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ใหญ่เพิ่นให้กินกระปุ่นแล้วก็
ป อันมันเป็นเพบ่อันนี้น่ะเนาะ
นั่งอยู่ เออ มันจะเป็นแผล
ปา สิบ่เจ็บบ่แม่นง่ายบ่นี่
มันให้บัตรอยู่วานนี่กะ
ตกเตียงเมื่อวานนี่บ่
โดยแม่นแหละ
ป
ตกเตียงอยู่แล้วไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นให้กินกับปุ้นเลยแบบทนล้างหุ่นลงง่ายเงือบไป
อืม อืม
เตียงในตารางเฮือนนั่นแหละ
โดยโดยโดย
เออ
อืม
มาพี่ฮัมโอ้ยแล่นไปแล่นมาโลบนะฮัมอย่าดื้อเลยกว่า
อืม มึนเนาะลูกชายนี่
เออดื้อเลยเราใช่
อืม
โอ้ยลบเพิ่นเจ็บเลยเพิ่นให้ดอก
อืม เอาเดี๋ยวเพิ่น
เมื่อเฮือได้อจ้าเด้อเมื่อโลดเด้อเมื่อโลด
โดยเพิ่นเข้ามือเฮือนแล้วซะเนาะ
เด้อ
มื้อนี้ก็ บ่เสียงก็ว่าอันเข้ามาอีกเป็นอีกรอบหนึง
โดย
ก็พอดีมีทางอ่าผู้ใหญ่ อ่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์
โดย
โดยเพิ่นก็ฝากเงินจำนวนมา อ่าฝากมาให้เจ้าอันนี้
โดย
โดยจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะ
โดย
โดยฝากเงินให้ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเจ้านะเลี้ยง
โดย
อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าเนาะ
โดย
โดยโดย อืมอันจักคนนะลูกเจ้าสองแล้วเนาะ
โดย
อืมอันนี้หลาพวกนั้นอันหลานเนาะ
โดยเพิ่นให้ลานเพิ่นน่ะ
อืมโดยโดยโดย อืม เนาะลูกเพิ่นก็ห้าวดีดอกพี่น้องเอ้ย
ดื้อ
หมุนปันมักละบ้าเนาะ
อย่ามันแดดอย่าดื้อโอ้ยเนาะ
หมุนติ้วติ้วอยู่ เอ
นั่งอยู่
อไปจักเหลจักฮ้อนได้เนาะเดี๋ยวก็บ่สบายได้นี่
บ่เป็นนะบ่ เออ โดยเพราะว่าก็แข็ง
อ่า
ว่าในก็ค่ะอันนั้นแหมโอ้ยบ่จักหัวเพิ่นใหญ่ไปเด้
อืม อืมดื้อแฮงเนาะดื้อมึนแฮง
ดื้อแท้ๆโอ้ยบ่บ่ ดื้อดื้อเพิ่น
อ่า ดื้อกะอืม
ดื้อดีผู้นั้นบ่ไหวนั่นน้องยังตีกูมือ
โดยเนาะก็ อืมเป็นผู้ชายแต่ก็ดื้อมึนก็
ดื้อ
เรียกว่าเป็นเด็กน้อยธรรมชาตินั่นแหละ แต่ว่าคอยบอกคอยสอนเนาะ
มาบ่
อืม
เอาจับดูจับ จับไหมอ่ะ ของได้เหรอ
โดยเมื่อมื้อนี้ก็ มาแต่ให้แต่หน้าน่ะบ่ได้ หาอยู่ในอยู่ในกินบ่ได้หยังกินกับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะ
ไปไปหายากมันออกไปแกงงิ้วแล้วก็แกงงิ้วได้แล้วก็มาโลดมันแดดไปไปหาเราเฮ็ดเมื่อเช้านี้มันบ่ได้
อืม โดยโดยโดย
เราเฮ็ดโบทเฮ็ดขาวก็เฮ็ดขาวออกครับ
อืม
เรามันบ่ได้ไปนะ
อืมเนาะไปหาเฮ็ดหาหอนก็บ่ได้
โดย
อืม
หมู่เพิ่นไปหาคือว่าได้พอได้แกงค่ะมันไปหามันบ่ได้
โดยโดย
ว่า
อืม อ่ะโอเคเนาะสะเนาะเดี๋ยวอ้ายก็สิ อ่ามอบเงินให้เด้อ
โดย
เดี๋ยวกับบ่เสียงก็สิได้เดินทางต่อเนาะก็เป็นเงิน อ่ะจำนวนห้าร้อยบาทเนาะ
โดย
โดยบ่เสียงก็สิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะน้องอ่ะ โดย อืมอืมอืม อืมโดยโดย โอ้ยเนาะพี่น้องลูกเพิ่นก็อู้ตั้งดื้อมึนนี่ดอกพี่น้องเอ้ยบอกก็ยาก
จ่อเลยค่ะดื้อ เมื่อไวๆเอา
อืม อ่าวุ่นวายพี่น้องเอ้ยจักหยังอียาเสียงมามื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะลูกเพิ่นก็
เมื่อก่อนไหนข้าจะอยู่ดีฉันข้ามานั่งอยู่ดีปะ ดื้อดื้อ หัว
อืมอืมอืมโดยโดย
เปล่านะ
อืมอืมอ่าเนาะอ่าบ่เป็นหยังเนาะซะเนาะ
โอ้ยเนาะ ดื้อดื้อดื้อนะ
โดยโดยอ่าเป็นจังไดเนาะทางอัน ผู้บ่าวผู้แซวเพิ่นมาจีบเนาะคือว่าได้ยินว่าเขาลองห้าสิบล้านบ่
<laughs> โดย
อ๋อทางใดเนาะผู้บ่าวนี่
อืมทางนครสวรรค์สิบ้านเพิ่นอยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์
โดยแม่นทางไทยพุ่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบอกชื่อว่าอยู่อยู่นครสวรรค์เด้อก็มีอ้ายยังมาถามบอกว่าอยู่นครสวรรค์ว่า
อืมอ๋ออยู่อ๋อนคร อ๋ออยู่นครสวรรค์
เพิ่น โดยเพิ่นเฮ็ดงานอันนั้นซ่อมรถอิหยังแปลงรถอิหยัง
อ๋อโดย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 ตอนนี้เพิ่นก็ติดต่อมาหาอยู่บ่
ติดต่อมาอยู่
อ๋อ
ต่อมาเพิ่นโทรมาคุมื้อหั้นแหละ
โดย อืมเป็นกันสิเว้ากับแบบผู้ว่าผู้สาวกันเนาะคุยกัน
โดย
อ๋อก็ลองห้าสิบล้าน
เพิ่นก็ได้ชื่ออิหยังเพิ่นก็ได้ฝากเงินให้น้องซื้ออิหยังช่อยอิหยังน้องก็ได้ซื้อแล้วซื้อมาแล้ว
อ๋อ โดยโดยเพิ่นสิข้ามมาพี่อยู่บ่หรือว่าแบบใดเนาะเนาะ
เพิ่นว่าว่าสิเข้ามาได้ก็ประมาณปีหน้าเพิ่นว่าสิมา
อ๋อ
เพราะว่า เมียงเพิ่นเปิดด่านอิหยังประมาณนี้เพิ่นว่าหยุดอิหยัง
โดยโดย
โรคโควิดอิหยังหมดแล้วน้องว่าโรคโควิดยามใดเด้สิหมดคือว่า
อื ม
<laughs> มันบ่หมดง่ายดอกน้องว่าโรคโควิด
โดยโดยก็ร้านเปิดร้านหยังก็จังข้ามมาเนาะ
โดยแม่นเลย
ให้ร้านเปิดมันถาวรก่อน
โดย
โดยโดยโดย
อ้าวเปล่า
โดยอ้าวันนี้เนาะเพิ่นก็สิเรียบร้อยแล้วลูกเต้าเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิสัมภาษณ์ได้บ่เนาะมานั่งดีๆเด้อเดี๋ยวน้าบ่าวเอาขนมให้เด้อ
นบเด้อ
โดยโดยโดย
นบเด้ออ่ะอ่ะปะมืออ่ะที่เออปะมือนบไว้
อืมอืมอืม เออทุจ้าเด้อ
เออ
โดยโดยโดย
เออปะปะทุญาทุจาเด้ออ่ะ
โดย
เจ้าหันถูจานี่เออถูจาบ่าวเด้อ
โดยกาเนาะก็โอเคแล้วล่ะเนาะแสดงว่า
เออ โดย
อ่าทั้งได้คุยกันแบบอ่าสื่อสารกันแบบอันนี้แล้วเนาะทางผู้บ่าว
โดย โดย
โดยอายุเพิ่นเท่าไหร่เนาะโทษเด้อ
สี่สิบปลายสี่สิบเจ็ด
อ๋อสี่สิบเนาะ
โดย
โดยอันน้องอายุเท่าไหร่เจ้าจะตอนนี้ฮะ
สาวสอง
อืมอายุสาวสอง
โดย
โดยโดยโดยก็บ่สำคัญดอกเนาะ
โดย
อยู่ที่เฮาฮักแพงกัน
โดย
โดยโดยโดยอยู่ที่ว่าสิป้องรองกันแค่นั้น
โดย
อืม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 ให้กะบ่ได้อั่นลองคบลองหยังกันไปเรื่อยเนาะตอนนี้หรือว่าแบบใดเนาะ
โดย โดยต้องกบกันไปเรื่อยๆแหละเพิ่นว่าก็ก็เพิ่นมาได้ก็เพิ่นว่าสิมาปีหน้าเพิ่นบอกน้องสิ
อ๋อ
เพิ่นก็ดีเลยกับน้องเพิ่นดีเลยเรากับน้อง
อื
คุยกันเพิ่นเพิ่นก็เว้าอันนี้แนวนั้นได้บ่
ม โดย
เพิ่นคุยมาถามว่าว่าน้องได้หยังได้หยังอิหยังเพิ่นว่า
อืม โดย
คุยมาถาม
โดยโดยก็คบคุยเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นอ่าถามว่าน้องอยากได้หยังเพิ่นก็ซื้อให้บ่หรือว่าแบบใดเนาะ
ถามน้อง เพิ่นซื้อให้แล้วน้องน้องว่าได้สร้อยคอแล้วเพิ่นฝากเงินมาให้น้องไปซื้อเอง
อ๋อ
ตอนนี้ก็น้องได้ไปซื้อแล้ว
โดยโดยอันนี้คือเพิ่นให้แบบอ่าจริงแบบด้วยความจริงใจเนาะ
โดยแม่นเลย
โดยโดยโดยเนาะจังไดก็
แล้ว เพิ่นแบบนี้ก็ชื่ออ้ายเพิ่นก็ชื่อหยังชื่อพี่ปองอ้ายปอง
ดีดัง อ๋อ
เพิ่น อยู่นครสวรรค์
โดยโดย โดยโดย
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดงานซ่อมรถอยู่แปลงรถนี่
อืมเพิ่นเฮ็ดงานซ่อมรถซ่อมหยังอ่าแปลงรถแปลงรางเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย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 
เพิ่นโทรมาน้องก็รับคุยกันไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
เพิ่นเพิ่นมาได้เพิ่นก็มาน้องว่า ถ้าอ้ายมาได้อ้ายก็มา
โดย
ถ้ามาบ่ได้ก็ จักหมดโรคโควิดจักยามใดเลยบ่ฮู้กันเนาะหมดโรคโควิดมันสิหมดยามใดบ่ฮู้เนาะ
อื ม โดยโดยแต่อัน
น้องก็บ่ฮู้
แต่น้องนั่นคบคุยกับเพิ่นน่ะด้วยความจริงใจบ่หรือว่าแบบไหนเนาะ
ความจริงใจแน่เนาะอยากคุย
อ๋อ
น้องบ่เคยคุยกับผู้ใดแล้วเรื่องชายเขาโทรมาเป็นคนลาวอิหยังอยู่แถวชะบอกชะวันน้องก็บ่ได้ค่อยที่ได้คุยกับเขา
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาเขาโทรมา แต่น้องว่าเขาเป็นแฟนแต่น้องว่ามีแฟนแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตอบว่ามีแฟนแล้วว่ะ
โดย
บ่อยาก บ่อยากตัวเขาน้องก็เทินคุยกับเขาเลยคุยคุยความจริงใจอะน้องอยากคุยเนาะ
โดยโดย อืมเนาะ
เขาฮักก็ดีน้องว่า
โดยก็คบคุยอ่ากับเพิ่นก็อ่าเพิ่นเบิ่งแยงเฮาก็
น้องก็ ดีแล้วว่าเออ
โดยก็ดีแล้วเนาะ
โดยนั่นแหละ
โดยเฮาก็ อ่าต่างคนต่างเบิ่งกัน
โดย
โดยโดยดีแล้วล่ะ
น้องก็
มีคนมาเบิ่งแยงดูแล
น้องก็บอกกับอ้ายเขาว่าว่าน้องเป็นคนบ่มีแล้วน้องว่าเป็นคนทุกข์ยากได้อ้ายรับได้บ่น้องว่าเพิ่นว่ารับได้เพิ่นว่า อ้ายก็บ่ได้ว่าว่าตีถูกตียากดอกว่าญาติน้องเลยตีว่าอ้ายเฒ่าเนาะ
โดย
<laughs> น้องก็ตอบว่าบ่ได้ตีได้ว่าเฒ่าก็สิอันน่ะเฒ่าก็มาอยู่ในจิตใจเฮาเฮาว่า
อ๋อ โดย
ก็เว้าชี้กับเพิ่นเพิ่นว่าโดย
ก็บ่ได้เกี่ยวกับอืมอายุดอกเนาะ
โดยแม่นแหละบ่ได้เกี่ยวนำกับอายุดอก
โดยโดย โดยโดยโดย อืม ก็เนาะอืม
แต่ แต่จิตใจดีก็ดีแล้วเขาว่า
โดยโดย
น้องรับได้หมดก็ว่าว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่าก็
โดย
แต่จะอยู่นำจิตใจ เนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าเพิ่นรับได้เพิ่นก็เอาเพราะว่าน้องบ่ติว่า เฒ่าหรือบ่เฒ่าเพราะว่าน้องเป็นคนบ่มีน้องบอกกับอ้ายเขาว่า
ครับอ่าลูกก็สองคนเนาะ
เออโดย
โดยลูก
น้องก็ว่าน้องมีลูกสองคนได้ว่าสองคนอ้ายก็รับได้เพิ่นว่า
อ๋อ
ฮักแม่ก็คือฮักลูกเมื่อแหละว่า
โดยโดยโดย
เพิ่นว่าแบบเราแบบนี้แหละมันโทรมา
โอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็คุยกับ
เออ
อ่าทางอ้ายเพิ่นก็แบบนี่เลยบัดนี้เนาะโดยตรงเลยก็มีผู้เดียวนี่บ่
โดยโดย โดย
อ๋อโดยโดยโดย
คุยกับอ้ายปองแบบผู้เดียวไม่ผู้อื่นบ่มี น้องบ่ได้คุยกับผู้อื่น
อืม
เพิ่นบอกว่าคุยกับอ้ายแล้วบ่ต้องคุยกับผู้ใดเด้อเพิ่นว่า
โดย
<laughs> อย่าตัวอ้ายเด้อเพิ่นว่า
<laughs> แม่นเนาะเพิ่นก็อ่า
น้องว่าโดยบ่ตัวดอกว่ะ
โดยเพิ่นก็ฮักแพงเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็อ่าเพิ่นก็ส่งเงินมาให้น้องอ่า ซื้อสร้อยซื้อหยังเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นถามน้องก็เว้าใส่ก็ เล่นๆไปแล้วเพิ่นว่าคันน้องได้จอยอ้ายก็สิอันนั้นโอนตังโอนเงินไปให้ชื่อว่ะ
โดยโดย
แล้วน้องก็แบบว่าโดยว่าก็อ้ายพอใจกับน้อง อ้ายก็โอนมาให้น้องเขาว่า
โดยโดย
ก็อ้ายบ่พอใจก็บ่ต้องโอนก็ ก็ได้ก็ว่า
โดยโดยเนาะจ้ะ
ต้องโอนมาก็ได้ก็ว่า
โดยโดยจ้ะ
เพิ่นว่าอ้าย อ้ายจริงใจกับน้องอ้ายก็ให้ได้ ให้ ได้บ่ยังได้ยังอ้ายก็ให้ได้นั่นแหละว่า
อื
เว้าฮะ
มโดยโดยโดย
แต่ว่าน้องได้ยังได้ยังว่าได้ซอยบ่ได้ยังบ่อ้ายก็สิโอนเงินไปให้
เพิ่นก็ด้วยความจริงใจเนาะ
ส่งโดย
โดยโดยบัดนี้ก็ อ่าที่เหลือก็มีแต่น้องล่ะ อ่ายึดมั่นในเพิ่นเด้อบัดนี้เนาะ
โดยโดย
โดยมีหยังก็อ่าปรึกษาหารือเพิ่น
โดย
อ่ายึดมั่นอ่าอย่าไปตัวอย่าต้มกันได้เฮ้ย
แล้วเพิ่นถาม บ่ได้ตัวว่าต้นเว้าความจริงแล้วนี่
โดยอืมเนาะ
เพิ่นถามมากับน้องว่า น้องได้ยังมีเฮือนอยู่แล้วบ่น้องว่ายังบ่มีว่าได้บ่เฮือนน้องว่าได้น้องเฮือนเป็นส่วนตัวเนาะ
โดย
ได้แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวอ้ายสิเก็บเงินแล้วอ้ายสิโอนเงินไปให้ชื่อดอกชื่อสาวเด้อเขาว่าโดยเขาว่า
โดยโดยโดย
น้องว่าโดย
อืมอ่าถือคนดีก็ดีเนาะถือคนบ่ดีก็โอ้ย
โดย
ก็ยากไปอีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยถ้าถือคนดีก็ อ่าพึ่งพาอาศัยกันได้เนาะ
โดย
โดยหนึ่งมาตอนนี้ก็อ่าร้านเฮาก็ อ่าเปิดอยู่แต่ว่าแบบจักจังใดดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าตามที่บ่เสียงก็ สอบถามมาก็ว่าหลายวันก่อนก็ว่าเปิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เปิดแล้วก็มันยังเลิก
อ่ามามื้อนี้ก็ว่า อ่ายังบ่ทันเปิดอีกว่าซั่นโอ้ยจักจังใด
ปิดปิดเปิดเปิดอีหยังก็สิประมาณนี้เพิ่นโอ้ยหัวพ่อใหญ่ไปแล้ว
โดยก็เลยอ่าต้องอ่ารอก่อนบัดนี้เนาะ โดยโดย
รอก็เพิ่นว่าอีกปีหน้าเพิ่นก็หมดโรคโควิดแล้วเพิ่นก็สิมาเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
ว่าโดยก็อ้ายมาได้ก็มาเขาว่า
โดยโดยจังใดก็
แต่เพิ่นก็ได้คุยกับพ่อแม่เว้านำ
โดยโดยเนาะก็อันทางผู้ชายเพิ่นก็คุยกับแม่เจ้าแล้ว
โดยคุยกับแม่ค่ะ
โดยโดยอ่าคุยควบคุยกันนะเนาะ
โดย
ปรึกษากันไป
โดย
โดยโดยอ่าโอเคเนาะสะเนาะ
เพิ่นเนี่ย โดย
อ่าให้ก็ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ามื้อหน้ามื้อในก็อาจสิอ่ามาแสดงความยินดีนำเด้อเนาะอ่าถ้าเป็นจังใดกันเนาะ
โดยโดย โดย
โดยโดยอ่าสุดท้ายนี่ก็อ่าบ่เสียงก็สิได้เดินทางกลับแล้วก็
โดย
ให้อาสาวแพงเนาะ อ่าฝากขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นชื่ออัน อ้ายเสน่ห์พรหมเนาะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะโดยฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย ขอบขอบคุณที่ช่วยเหลือน้อง เนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่กับมันยืนเฮ็ดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น โอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
โดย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 
ให้อยู่ดีมีแฮงไม่เจ็บ ผมไข้ไม่มี เฮ็ดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเลยเนาะ
โดยโดยโดยสาธุเนาะครับ
สาธุ
ก็เจริญทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะ
อืม โดย
โดยโดยอาจังใดก็เอาไปเสียงก็สิได้เดินทางเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยโดยอ่าไปก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยก็สิได้ไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกให้เต้าบัดนี้เนาะ
โดยโดย
โดยพวกหล่าเพิ่นก็ดื้อดอกพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นผู้ชายคนนี้
โดยโดยโดยเนาะ
อ๋อแสฟาดจึกบาทเด้เนาะ
ฟาดคู่มือน้องตีคู่มือก็บ่ฟัง
โดยโดย โดยโดยอ่าบัดนี้เอาบ่เป็นหยังเนาะอันอ่าบ่เสียงกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
เออโดยโดยโดย โดย
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อไปกันเด
อยู่ดีไม่แห้งอ่าอ้ยู่ดีไม่แห้งขนาดเนาะ
อ อ่าสบายดี
สบายดี
อืม
หานดี
อืม
ไปกินขนมใช่เปิดบ่
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพอเสียงก็มามอบเงินให้ หาสาวแพงเป็นจำนวนห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเป็นเงินของอ่าอ้ายเสน่ห์พรมอายุจังหวัดกาฬสินธุ์พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่นก็โอ้เนาะเพิ่นก็ได้คบคุยกันครับทาง อ่าผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางอ่า นครสวรรค์พี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็คุยกันแบบจริงจังกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โอนเงินโอนหยังมาให้ทาง ช่วยเหลือทางอ่าครอบครัวอ่าสาวแพงอยู่เนาะพี่น้องอ่าก่อนอื่นกับโบเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าอ้ายเสน่ห์พรหมเนาะที่อยู่อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มอบให้อ่าให้เราเชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ที่ไว้วางใจเนาะโดยก็ขอให้ทางอ่าอ้ายเสน่ห์พรหมอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอยู่ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเด้อเนาะโดยอาสิ่งที่ขาดไปบ่ได้กับบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมคลิปบ่เสียงโลยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าไม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง สบายดี